สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางมีร้านข้าวขาหมูร้านเด็ดที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ร้านข้าวขาหมูที่กวางจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ ตั้งอยู่ในสนามไดร์ฟกอล์ฟทบ ทานข้าวไปมองวิวสนามกอล์ฟไป ฟินสุดๆไปเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็โล่งโปร่งสบายนั่งทานข้าวได้แบบชิลๆเลยค่ะ วันนี้กวางสั่งเป็นข้าวขาหมูเนื้อหนังนะคะ บอกก่อนเลยกวางเป็นคนที่ชอบทานข้าวขาหมูและเจ้านี้เป็นเจ้าแรกที่ทำให้กวางทานหนังหมูได้อร่อยมากๆ ด้วยความที่หนังหมูที่นี่บางและนุ่มไม่เลี่ยนเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานข้าวขาหมูต้องห้ามพลาดแล้วค่ะ บรรยายมาซะเยอะแล้วกวางอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ กวางขอตัวไปทานก่อนนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ได้ไปทานมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกวางด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ